ครับสวัสดีครับสินค้าแนะนำนะครับเป็นปั๊มลมมือสองยี่ห้อโอกุระนะครับตัวนี้มาพร้อมกับหัวปั๊ม3สูบนะครับมอเตอร์2แรงมิตซูบิชินะครับตัวนี้ถังใหญ่นะครับล้อเหล็กนะครับอุปกรณ์ครบนะครับตัวนี้มีบังสายพานนะครับ150 ลิตรนะครับพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้เราจะตั้งไว้อยู่ที่8 บาร์เช็ครั่วเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์นะครับ copper เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ สามารถใส่กับหัว สวมเร็วได้เลยนะครับตัวนี้โอกุระหัวแท้นะครับ3สูบนะครับ มอเตอร์2แรงมิตซูบิชิซูเปอร์ไลน์นะครับ เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยท่านไหนสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับและมีสินค้าแนะนำอีกตัวหนึ่งครับด้านหลังพูม่านะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับมอเตอร์ใหม่แกะกล่องนะครับ 1.5 แรง ยี่ห้อไพโอเนียนะครับ พร้อมใช้งานเช่นกันนะครับก็ตัวนี้148 ลิตรนะครับ พูม่า มาในแบรนด์ของพูม่านะครับอุปกรณ์เราเช็ครั่วทั้งหมดนะครับก็จะตั้งตัดไว้ที่8 บาร์เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของโอกุระก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยลมทิ้งนะครับ ลมจะลงไปจนถึง6 บาร์นะครับมันจะต่อทำงาน เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะปั๊มลมจนถึง8 บาร์นะครับ มันจะ ตัดอัตโนมัตินะครับ ก็ตัวนี้เป็นมอเตอร์2แรงมิตซูนะครับ ได้เปรียบคือตัวนี้คือ ถังใหญ่150 ลิตร หัว3สูบนะครับ สามารถ ยิงลมแล้วก็ปั๊มพร้อมเดียวกันทันแน่นอนนะครับตัวนี้ ท่านไหนสนใจพูม่าหรือว่าโอกุระนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ เราก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยนะครับ ทุกตัวอย่างที่บอกนะครับเราจะเช็ค รั่วทุกตัวแล้วก็ พร้อมรับประกัน3 เดือนนะครับเดี๋ยวรอตัวนี้ตัดนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองตัวพูม่านะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีแผ่นเพจติดไว้นะครับก็จะเขียนตรงรุ่นนะครับ150 ลิตรนะครับ มอเตอร์จริงๆมันแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1.5 แรงใช้ได้นะครับแต่เราใส่2แรงมิตซูเข้าไปนะครับ บาร์ก็อยู่ที่8 บาร์ pressure แรงดันของมันนะครับ เป็นค่ามาตรฐานของปั๊มลมนะครับ 8 บาร์มันจะตัดเองอัตโนมัตินะครับ เลข 8 ตรงนี้นะครับ ยิงทรายก็ได้นะครับ สเปคนี้นะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับ แค่เช็ครั่ว นะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ คลิปนี้นะครับ เราใช้ปลั๊กลอยนะครับ โดยการเสียบปลั๊กนะครับ ถ้าเต็ม 8 บาร์นะครับ มันจะตัดเองอัตโนมัตินะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาปล่อยลมทิ้งกัน ตัวนี้ก็ 8 บาร์เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยลมทิ้งนะครับ นะตัวนี้ เกจวัดแรงดันเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ทุกตัวพร้อมใช้งานพร้อมรับประกันนะครับ ตัวนี้จะได้แบรนด์ของพูม่าแท้นะครับ มือสองนะครับ ตัวมอเตอร์ใหม่แกะกล่องสายพานเปลี่ยนให้ใหม่ มูเล่เปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ ปั๊มลมเงียบๆนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ พร้อมจัดส่งทั้ง2ตัวนะครับ ห่างกันแค่ไม่กี่ลิตรนะครับ แต่ราคาถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้10,000 กว่าบาทนะฮะ 18,000 นะครับ 17,000 นะครับ ทำไมตัวเล็กถึงแพงกว่าตัวใหญ่นะครับ เพราะตัวเล็กมาในแบรนด์ของพูม่า ตอนซื้อเข้ามา เรารับมาแพงนะครับ ก็ตัวนี้เรารับมาถูกก็ขายถูกนะครับ <coughs> ท่านไหนสนใจ แบรนด์ไหนอยากได้ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ วันนี้นำเสนอไว้2ตัวนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ มอเตอร์ 1.5 แรงนะครับ หัวปั๊ม2สูบนะครับ ปั๊มลมได้เรื่อยๆนะฮะ8 บาร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ลมลงไปจนถึง ตัวนี้น่าจะ7 บาร์นะครับ ตั้งไว้ ไม่ถึง8นะฮะ เราสามารถตั้งถึง8 บาร์ได้นะครับ ก็เงียบๆเหมือนกันนะครับ พร้อมใช้งาน ในส่วนของน้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ พร้อมใช้งาน พร้อมรับประกัน ก็คลิปนี้อย่างที่บอกอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพื่อได้คุณภาพคลิปที่ดีนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนล้อให้ทั้ง 4 ล้อนะครับ ลืมบอกไปนะ แล้วก็ตัว pressure switch นะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ ชุดกรองอากาศเปลี่ยนใหม่นะตัวนี้ที่ได้ไปก็คือมอเตอร์ใหม่ ใช้งานได้หลายๆ ปีนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ตัว copper เราใส่ไปให้นะครับ แล้วก็ตัวเกจวัดแรงดัน ตัวโบลมนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด ตัวนี้เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ราคาก็ จะอัพสูงขึ้นนะครับ ผ่านไปแล้ว 7 บาร์นะครับ เดี๋ยวมาดู ถ้าไม่ 7 ก็ 8 บาร์มันจะตัดนะครับ ก็ถือว่าใช้เป็นปั๊มลมที่ปั๊มลมได้เร็วนะครับ แต่ตัวนี้ได้ 2 สูบ ตัวนั้น 3 สูบ แล้วแต่ลูกค้าชอบยี่ห้อไหน สเปคไหนนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลย เราพร้อมจัดส่งนะครับ บริการ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ และบริการเก็บเงินปลายทางได้ที่สำคัญเก็บเงินปลายทางได้ขอย้ำนะครับ แต่ เราต้องคุยรายละเอียดกันก่อนนะครับ ไม่ใช่จู่ๆแล้วมาสั่งนะครับ ต้องยืนยันการรับสินค้าอะไรประมาณนี้นะครับ ให้แน่นอนนะครับ ก็7 บาร์ครึ่งนะครับ จะตัดอัตโนมัติ ก็ท่านไหนสนใจนะครับ ตัวไหนสเปคไหนทักเข้ามาได้เลย เราพร้อมจัดส่งนะครับ 148 ลิตร 150 ลิตรนะครับ ทักมาได้เลยสวัสดีครับ